โอเคเจริญพรท่านพี่น้องสายชนผู้ใฝ่ธรรมวันนี้รายการเสียงธรรมจากต่างแดนมีโอกาสได้นำท่านมาที่เมืองโคราชวัดพายัพถ้ำที่หลวงพ่อเจ้าคุณพระราชวิมลโมลีเจ้าวาดวัดพายัพรองเจ้าจังหวัดท่าน ได้สร้างไว้ตั้งแต่ปี 2532 เป็นต้นมาที่บรรยากาศในถ้ำเนี้ย เกิดจากความคิดของท่านที่ ไปเห็นภูเขา เห็นคนระเบิดภูเขาที่สระบุรีแล้วก็เลยเสียดายหินที่หินย้อยเหล่านี้ก็เลยนำมา บรรจุไว้เป็น ถ้ำงั้นสองรูปที่นั่งอยู่ท่านปัญญาวัฒน์สวัสดีครับ แล้วก็ท่านอาจารย์ชื่ออะไรครับ
มหาสมัยครับ
ปัญหาสมัยสองท่านรูปนี้อยู่วัดพายัพเป็นพระที่ดูแลภายในถ้ำอีกรูปนี้ท่านเป็นด็อกเตอร์แล้วก็ยังเรียนปริญญาเอกอีกใบหนึ่ง งั้นก็ทักทายกับญาติโยมที่ประเทศอังกฤษที่ทั่วโลกหน่อยครับ
ก็เจริญพรญาติโยมก็ มาท่านมหาปกานนท์เหมือนกันแหละเรียนห้องด้วยกัน
ครับผม
เดี๋ยวนี้ท่านก็พามาเยี่ยมวัด คือวัดพายัพ
ครับวัดพายัพเป็นวัดที่เคยอยู่
เป็นพระวัดกลางวัดพระอารามหลวง
ครับ
ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญแล้วก็มีที่พวกมีสถานที่สำคัญดังนั้นเถอะที่ท่องเที่ยว
ครับเป็นวัดที่เคยอยู่
ใช่ของท่านมหาปกานนท์ก็
ครับ
ท่านมหาปกานนท์เองก็รู้สึกว่าจะเป็นคนที่แบบ
ครับ
รู้จักกตัญญูรู้คุณนะ
ครับ
ถ้าเปรียบอย่างนึงก็คือบุคคลที่หาได้ยากด้วยกันสอง
ครับครับก็หาได้ครับ
<laughs> หาได้ยากก็รู้จักตอบแทนมาหาครูบาอาจารย์คือเป็นบุคคลที่หาได้ยากเหมือนกันนั้นก็ให้ท่านประกานนท์นั้นได้แนะนำเพิ่มเติมกันแล้วกันนะญาติโยมเนาะครับผม
ครับ ครับผม ครับผม ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากงั้นก็เชิญพี่น้องญาติโยมได้ชมพุทธรูปปางสมัยอยุธยา ที่หลวงพ่อท่านประจำวัดเป็นพระพุทธรูปประจำวัดเมืองโบราณเลย นะท่านใดที่ดูรายการก็สามารถที่จะมาโคราชหรือมาเมืองไทยก็แวะมาชมได้ก็จะมีบริเวณน้ำตก หินย้อยแล้วก็มีพุทธรูปปางต่างๆแล้วก็มาดูที่พุทธรูปเป็นปางประทานพรหรือเป็นปางปฐมเทศนาที่หลวงพ่อท่านเจ้าคุณเป็นคนปั้นเองด้วยฝีมือของท่านท่านไปที่อินเดียและท่านปั้นด้วยมือของท่าน ฉะนั้นความงดงามที่ท่านทั้งหลายได้เห็นอยู่นี้ก็ขอฝากเป็นธรรมทัวร์หรือธรรมจาริกเพื่อให้เกิดสติปัญญาว่าแทนที่จะระเบิดทิ้งเป็นหินธรรมดาแต่ท่านเอามาดัดแปลงปรับอิมพุให้เป็นประโยชน์กับชุมชนให้เป็นประโยชน์กับลูกหลานอนุชนได้มาเห็นถึงแม้ลูกหลานอนุชนไม่สามารถจะไปดูในถ้ำจริงที่เขาระเบิดเพราะว่ามันระเบิดทิ้งแล้วท่านก็เก็บชิ้นส่วนแล้วก็มาทำให้ความงดงาม นั้นเข้ามาก็เย็นสบายแล้วเกิดความร่มเย็น นั้นวันนี้ก็ขอให้ท่านได้ชมบรรยากาศแล้วก็มีโอกาสได้กราบพระเป็นพระปางปฐมเทศนาแล้วก็ เป็นพระปางต่างๆในสมัย สุโขทัย ในสมัยอยุธยาที่เป็นพระเก่าแก่ประจำวัดพายัพวัดพายัพนี้สร้างในสมัยพระนารายณ์มหาราช เป็นวัดหลวงอยู่ในทิศพายัพของเมืองโบราณ นั้นก็ขอฝากเป็นให้พี่น้องญาติโยมได้มีโอกาส มาชมวัดก็ขอไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร